สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 มิถุนายน พศ 2568 นะคะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อนะคะ วันนี้จะมาทวนเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น ย่า แม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ปู่ย่าสวนธรรมให้มาแล้วตามนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ ท่านก็พิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือเปล่า ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะ ถ้าเราชอบท่านใดที่ติดตามปู่ย่าสวนธรรมมาตลอดก็คงจะรู้เนาะว่าท่านเข้าดีมากนะคะ มีปู่ย่ามีทั้งหมด10ท่าน พอดีแม่ย่าเกตปทุมท่านมาอยู่ร่างแม่ มาอยู่กับร่างน้องโอนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีพิธีรับแม่ย่าเกตมณีโอ้ขอโทษแม่ย่า เกตปทุมจ้ะแม่ย่าเกตปทุมนะคะ ก็มาอยู่ที่สวนธรรมนะคะ ให้งวดแรกท่านให้152ก็เข้า52 25แล้วเข้าตรงๆนะคะ แล้วก็งวดต่อมา งวดต่อมาก็คือ งวดนี้ค่ะ งวดนี้เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะคะ อันนี้เป็นเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์5056และ79นะคะ05679นะคะ จับ2ตัวบนล่างมี05ท่านก็พิจารณาเอาเลขถ้าจับทั้งหมดมันจะมี9ตัว แล้วท่านจะชอบตัวไหนนะคะ เราก็เจาะจงเอาว่าเราชอบเอาตัวที่เราชอบที่สุด มี05 06 65 79 70 6 9 57 59และ76นะคะ พิจารณาดูตามนั้นนะคะ แล้วก็มาค่ะ มา อาม่านะคะ อาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ท่านก็อยู่กับสาวดำมานานนะคะ มาหลายปีแล้วค่ะปู่ย่านะคะ สาวดำก็ยังใกล้ถึงเวลาที่จะกลับไปอยู่ที่สวนธรรม นะคะคงให้เขาทำกระต๊อบ ให้อยู่ ต้องอยู่แบบนั้นตามที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกนะคะ ให้อยู่ปฏิบัติธรรมที่สวนธรรม นะคะ ก็หลายๆท่านก็คงจะรู้กันแล้วนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ
มาดูประตูครับ
พออาม่านะคะปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ท่านให้มาในงวดนี้มี307นะคะ307แล้วก็65จับ2ตัวบนล่างก็จะมี37 63 07นะคะ03นะคะ07 03 35 57 60 67และ50ค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมคลิปนี้จะเป็นเฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ถ้าหากว่าท่าน ฟังสาวดำอ่านแล้วถูกตาต้องใจตัวไหนก็ แคปเอาไว้นะคะ แคปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่า คลิปไหนที่ท่านไม่ชอบหรือปู่ย่าท่านไหนที่ท่านไม่ ไม่ถูกตาต้องใจเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะ ถูกเราก็ว่าถูกไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกเอาความจริงว่ากันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วนะคะสำหรับ FC ในช่องเย็นจิตพารวยค่ะ มีช่องเดียวเท่านั้นนะคะเมื่อก่อนมี4ช่องตอนนี้ถูกปิดไปหมดแล้วเหลือช่องเดียวช่องนี้ นะคะขอให้ท่าน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เย็นจิตพรทีจะลงให้นะคะ FC ทุกท่านเรามาตามกันต่อแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ปู่เกี้ยงค่ะ ปู่เกี้ยงให้มาปู่ย่าสวนธรรมเรามีทั้งหมด11ท่านแล้วปู่388ไม่ได้อยู่แล้วก็มี10ท่านแม่ย่าเกต ปทุมก็ <coughs> ขอโทษจ้ะ แล้วมาอยู่กับน้องโอนะคะทำพิธีรับร่างพิธีเรียบร้อยนะคะแล้วก็อยู่กับน้องโองวดนี้ท่านให้มาแบบไหนเดี๋ยวจะให้ท่านดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปู่เกี้ยงให้มาที่734และ05นะคะปู่ย่าสวนธรรมนะคะก็จะมีสาวดำตัดให้มี75 74 34 73 45 03 07และ35นะคะพิจารณาดูเด้อ FC ทุกท่าน พิจารณาดูค่ะ แล้วก็ นะคะดูกันนะคะแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ทุกงวดท่านเข้าทุกงวดนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมมี10ท่านบางทีเข้า7ท่านบางทีก็เข้า8ท่าน มีงวดเมื่อกี้นี้ไม่เข้านะคะเลขถ้ามี2ไม่เข้านะคะเพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ เกิดอาการก็ไม่ค่อย ถนัดกับเลข2นะคะ <laughs> แม่ย่า เขียวอ่อนค่ะท่านให้มา607 43นะคะก็ตัด2ตัวจะมี07 67 06 47 64 73 03และ63ค่ะ03และ63นะคะ FC ชอบ นะคะชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะและก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็พิจารณาดูค่ะในคลิปนี้นะคะสาวดำก็จะลงสั้นๆให้นะคะเพราะว่าถ้ายาวเดี๋ยวท่านก็จะดู เบื่อนะคะก็จะเลยจะทำแค่เป็นคลิปสั้นๆให้ท่านนะคะ มีกี่ท่านแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7อ๋อ7 7 8 9 10 11ห้วยเพิ่งจะ4อันอ่ะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะท่านให้มาที่605สาวดำชอบนะเลข <coughs> โอ้ ขอโทษ <coughs> ไอ <coughs> ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ามันไอแห้งอะทีนี้ไอแห้งๆ ปู่ย่าสวนตามให้มาที่605และ69นะคะ มี60 65 05 59 96 90 66และ99นะคะ คลิปนี้ก็จะมีแม่ย่า คลิปนี้มีแม่ย่า แม่ย่าแม่ย่า แม่ย่าศรีดาจันทร์ นะคะ แล้วก็มาแม่แล้วก็อาม่านะคะ อาม่าแล้วก็มาปู่เกี้ยงนะคะ มาปู่เกี้ยง นะคะ มาปู่เกี้ยงแล้วก็มาแม่ย่าเขียวอ่อน แม่ย่าเขียวอ่อนมาแล้วก็มาปู่องค์อาจ ย่าดอกไม้นะคะ พิจารณาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มา แบ่งครึ่งกันนะคะ <laughs> แบ่งครึ่งกัน <coughs> ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับในงวดนี้ใกล้จะออกแล้วนะ วันนี้วันที่14เหลืออีก2วันค่ะ15 16ก็เป็นที่วันแนวทางออกตัวเลขของรัฐบาลไทยออกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะงวดนี้ขอให้ FC ของเย็นจิตพอทีวีเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปและกลับขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในทุกด้านขอให้ท่านมีโชคนะคะ อย่าลืมตามต่อนะคะ จากนี้ก็จะเป็นคลิปปู่ย่าอีกนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ลงให้มี6ท่าน เหลืออีก5ท่านนะคะเอาโอเคจ้ะ